สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผมเนาะ วันนี้น้องจะมาอาจจะนอกสายหน่อยนึงเนาะสายหลักๆน้องก็จะเป็นหลวงพ่อไฉนเนาะเพราะว่าน้องดูขาดดูเป็นเนาะครับผมเนาะราคาหลวงพ่อไฉนก็จะมีแบบเสือหลักร้อยก็มีครับผมตอนนี้เนาะก็ยัง ก็มีให้เลือกหลายแบบเนาะแบบเก่าๆก็จะเป็นหลักพันเนาะครับผมเนาะ ก็ลองติดต่อสอบถามมาดูนะครับผมหรือจะเป็นแบบพิเศษแบบก็ไม่พิเศษแต่ว่าเป็นยันแบบหลวงพ่อท่านใช้ท่านเสกครับกระหม่อมทองนี่ครับผมเนาะเป็นยันเมตตานัง เป็นยัน หลวงพ่อว่าเป็นยันแบบชั้นสูงนะครับผมต้องสักในที่สูงนะครับผม เนาะ ก็ ก็อันนี้น้องก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ <laughs> เรื่องการสักยันเนาะครับผมเนาะรายละเอียดน้องก็มีประมาณนี้เนาะครับผมเนาะอันดับแรกน้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมรับฟังน้องเนาะครับผมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องครับผม ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็อันนี้เบอร์โทรผมเนาะน้องก็ฝากกดไลค์กด กระดิ่งกดติดตามน้องด้วยเนาะครับผมเผื่อมีอะไรใหม่ๆของถูกๆหรือของถูกใจพี่อะไรเงี้ยเนาะ น้องเอามาลงก็จะได้เอาทันบางที ลูกค้าเก่าๆเขาจะรู้ดีเนาะครับผมส่วนมากก็บางทีพี่บางคนเขาก็ทักมาเนาะ ก็โทรมาถามอะไรเงี้ยเนาะก็บางทีมีคน ตัดหน้าไปแล้วอะไรเงี้ยเนาะเนาะก็ลองโทรมาครับผมบางทีก็อยู่นานบางทีก็อยู่อันนี้เนาะก็แล้วแต่ความชอบของ ของใครๆหลายๆคนเนาะ <laughs> ก็ถ้าพี่ดูชอบอะไรก็โทรมาเนาะกับเบอร์นี้เนาะครับผมอันนี้ก็เวลาติดต่อน้องก็ถ้าน้องเนี้ยจากนี้ก็ลองโทรมาเนาะว่าถ้าว่ายังไงเนาะก็เวลาอาจจะไม่ตรงกันเนาะบางทีน้องว่างช่วงไหนน้องก็ถ้าน้องรับได้น้องก็รับถ้าน้องรับไม่ได้น้องก็กราบขออภัยเนาะแล้วก็พี่พี่ๆลองโทรมาใหม่เนาะครับผม อันนี้บัญชีน้องบัญชีเดียวเนาะครับผมเนาะมีบัญชีเดียวเท่านั้นเนาะ น้องมีบัญชีเดียวเท่านั้นเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีบัญชีอื่นเนาะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจเกจิอาจารย์ท่านไหนก็ลองทักมาได้เนาะครับผมเผื่อน้อง มีหรือน้องรู้จักอะไรเงี้ยเนาะน้องก็จะลองหาให้หรืออยากให้น้องหาอะไรเงี้ย แต่ว่าเรื่องราคานี่น้องก็ ขอ ขอเวลาหน่อยเนาะเพราะน้องต้องสืบเสาะหาราคาหน่อยเนาะครับผมเหมือนน้องปู่มหาศิลาอะไรเงี้ยนะครับน้องก็ตามราคาไม่ทันเนาะ เผื่อบางทีเพราะว่าของหลวงปู่บางสิ่งบางอย่างมันไปแรงไปไวเนาะครับผมหลวงพ่อไฉนก็พอกะคร่าวๆได้เนาะครับผมเนาะก็กะคร่าวๆกะใกล้ๆเคียงได้เนาะครับผม อันนี้น่าจะเป็นนอกสายเนาะครับผมนอกสายอาจจะเป็นหลวงปู่แผ้วนี่ครับหลวงปู่แผ้วนี่ พี่ไม่ต้องกลัวครับผมเนาะถึง น้องก็ศรัทธานับถือท่านเนาะแล้วก็ ที่น้องได้มานี่ไม่ต้องกลัวครับเพราะน้องหาแหล่งที่มาที่ถูกต้องเนาะ ที่ถูกต้อง ที่ที่แท้พูดง่ายที่แท้เนาะครับผมที่เป็นพระแท้เนาะแล้วก็เขาก็รับประกัน ด้วยเนาะครับผมเพราะว่า น้องก็หนึ่งน้องก็มันก็โจรเยอะเนาะครับผมเนาะ โจรเยอะแล้วก็ พระปลอมก็เยอะเนาะเหมือนของหลวงพ่อชไหนนี่มีปลอมวางอยู่นี่ครับก็มีอันนี้ก็มีปลอมแล้วอันนี้ก็มีปลอมอันนี้ก็มีปลอมนะครับเนาะ เลทก็ยังมีปลอมนะครับเนาะ <laughs> ไม่ต้องกลัวครับผมเนาะก็มีปลอมหลายๆรุ่นเนาะ อันนี้ของหลวงปู่แผ้วเนาะก็จะเป็น เป็นเหรียญจอบ ใช่ไหม เนาะถ้าเรียกไม่ผิดเนาะเหรียญจอบสร้างประมาณน่าจะสิบ กว่าปีเนาะครับผมเนาะ น้องก็จำไม่ได้เนาะก็สร้างหลายปีแล้วครับเนาะ นี่ครับ อันนี้มีพศบอก รุ่นมหาลาภนะครับเนี่ยโอ้พศห้าสี่ครับผมเนาะ อายุเหรียญก็ ห้าสี่อันนี้หกห้าเนาะก็สิบเอ็ดปีเนาะครับผมเนาะ สิบเอ็ดปีเนาะ ผมก็น่าจะว่าน่าอาจอาจจะเป็น เหรียญจอบรุ่นแรกก็ได้เนาะครับผมเนาะอันนี้น้องก็ไม่แน่ใจเนาะครับผมเอ้าซองอยู่ไหนวะ เดี๋ยวน้อง น้องมีเอาเอางี้ <laughs> อันนี้แกะไม่เสียเวลาเนาะอันนี้น้องมีอยู่ห้าเหรียญเนาะครับผมเนาะ ตอนนี้น้องมียอดอยู่ห้าเหรียญเนาะถ้าใครสนใจก็ทักมาเนาะครับผมเหรียญละสามร้อยครับผมเนาะ เหรียญละสามร้อยบาทเนาะครับผมพร้อมราคาพร้อมส่งเนาะ ถ้าใครสนใจก็ทักมานี่ครับอันนี้ตอกโค้ดเขาเรียกโค้ดอะไรโค้ดดอกบัวเลยครับเนาะ นี่ครับ มาโฟกัสเลย นี่ครับหลวงปู่แผ้วปะวะโลเนาะ น่าจะตอนนั้นน่าจะท่านจะอยู่วัดลางหมันมั้งครับหรือว่าวัดอะไรโอ้เนื้อเปิดเห็นไหมทองทองออกทองทองเหลืองเหลืองเห็นไหมครับ โอ้สวยครับเนาะจมูกก็ยังไม่บี้ครับผม ยังไม่ผ่านการใช้ครับผมเนาะอาจจะมีตำหนินี่ครับตรงนี้หน่อยนึงเนาะก็มันก็ไม่บุบสลายมันเป็น คล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรเป็น ตามกาลเวลาเนาะครับผม เนาะ สมบูรณ์นะครับผมเนาะ เหรียญทองแดงผมว่ามีมันมีเอกลักษณ์ดีเนาะบางทีมันสีสันมันออกมาแบบได้หลากหลายสีดีผมว่าเนาะ ทำมาบางทีสีรุ้งสีทองนี่ครับเห็นไหมสีเหลืองสีนี่ อันนี้อันนี้น่าจะไม่มีหมายเลขนะครับผม สร้างพศสองห้าห้าสี่นะครับผม เนาะอันนี้ครับผิวตึงๆเนาะรายละเอียดผิวเนาะ รายละเอียดผิว ครับ อันนี้ก็แท้ครับผมเนาะไม่ต้องกลัวเพราะแหล่งที่มาน้องถูกต้องนะครับผมเนาะเขาก็เป็นสายหลวงพ่อ เหมือนกันเนาะครับผมเนาะ สายหลวงปู่แผ้วเนาะครับผมซึ่งผมก็เคยซื้อขายกับเขาในหลายๆรอบเนาะครับผมก็เลย ก็ชัวร์ก็เข้าส่งชัวร์เนาะก็เลย <laughs> กับคนอื่นน้องก็ยังไม่เคยอันนี้เนาะนี่ครับ นี่ครับ สวยๆเนาะครับผม เนาะถ้าเป็นราคาเหมาก็ ถ้าใครจะเหมาหมดก็ทักโอ้มีมีตอกโค้ดตรงนี้ด้วยเนาะโอ้น้องเพิ่งเห็นนี่เนี่ยครับตอกโค้ดด้านข้างด้านข้างนี้มีไหม โอ้ด้านนี้ก็อ๋อ ด้านนี้ก็มีนะครับผม ด้านนี้ก็มีครับผมเนาะมีโค้ดน่าจะตอกมั้ง น่าจะตอกครับผมเนาะ นี่ครับเนาะ โอ้เป็นเหมือนกันหมดทุกเหรียญน่าจะเป็นปั๊มเนาะปั๊มมากับไอ มากับเหรียญเนาะ เพราะว่ามันลักษณะเดียวกันเนาะปั๊มมากับปั๊มพร้อมเหรียญเนาะอันนี้จะเป็นโค้ดตอกดอกบัวเนี่ยครับอันนี้ตอก อันนี้จะปั๊มเนาะครับผม นี่ตัวยันเนาะใต้โอ้ใต้ฐานอีก ใต้ฐานน่าจะเป็นตัวอุมั้งเนาะน้องก็ไม่แน่ใจ <laughs> เรื่องอักขระเนาะมะอะอุอย่างนี้เลยเนาะน่าจะใช่เนาะครับผม อุดทรัพย์อุดอุดทรัพย์อุดเงินอุดทองมาให้รั่วไหลเนาะครับผมเนาะ นี่ครับ มหาลาภ ครับปีสองห้าสี่พระสิบปีครับมีห้าองค์มี มีห้าเหรียญ เหรียญละสามร้อยนะครับผมเนาะ มีห้าเหรียญอันนี้น้องยังไม่แกะ เหรียญละสามร้อย เนาะราคาน้องพร้อมส่งหมดเนาะครับผมเนาะ เนาะราคาน้องจะพร้อมส่งเนาะครับผม ราคานี้พร้อมส่งพร้อมรับประกันเนาะครับผมถ้าว่าไม่แท้ก็คืนมาก็ได้นะครับผม <laughs> อันนี้น้องรับประกันโอ้ดูแต่ละเนื้อแต่ละสีสีสันแบบ สวยๆครับเห็นไหมมันจะออกแตกต่างกันครับผมว่ามันมีเสน่ห์ครับผมเนาะ สีทองแดงเห็นไหมอันกลางเหรียญกลางๆจะออกหนึ่งเหรียญทองทองนะครับผม เหรียญนี้จะออกแดงๆผิวไฟนะครับผมอันนี้ก็ออกม่วงๆครับผมเนาะสีสีสัน สวยงามครับผมเนาะหรือว่าทักมาเลือกองค์ก็ได้นะครับผมเพราะมีผมมีห้าองค์ให้เลือก เนาะ มีห้าองค์ให้เลือกครับผม ถ้าใครสนใจก็ทักมาตามเบอร์นี้เลยนะครับผม นี่ครับนี่อันนี้ก็ออกอีกสีหนึ่งโอ้อันนี้ก็ออกลุงๆเนาะตรงจีวรตรงสบงเนาะ ครับผม นี่ครับ ทักมาคุยกันได้ครับผมถ้าใครสนใจเนาะ หรือราคาเหมาห้าองค์ก็มี ก็จะมีส่วนลดเพราะว่า ถ้าผมขายแต่ละองค์ผมก็ต้องบวกเนาะ แต่ละองค์ไปเนาะครับผมเพราะว่า ผมขายแยกแต่ว่าถ้าว่า เหมามันก็จะมีลดเพราะว่า ผมก็จะหักออกเนาะของแต่ละองค์โอ้อันนี้สีลุงลุง ลุงดีครับอันนี้ก็สวยครับผมเนาะ สวยๆออกแดงๆ ม่วงๆหน่อยๆครับผมเนาะสวยครับผม สุดท้ายนี้น้องก็กลับขอบพระคุณครับ